สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าครับเพื่อจะไปเข้าคอร์สสัมมนานะครับเวิร์กช็อปนะครับสร้างนักประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีมืออาชีพนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ
อีกห้าร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนประดิษฐ์มนูธรรม แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
พอเราเดินทางมาถึงจุดนัดพบนะครับที่ปั๊มปตท.เลียบทางด่วนรามอินทรา หกโมงครึ่งครับ เราก็จะไปลงทะเบียนก่อนนะครับ มาลงทะเบียนเข้าสัมมนาก่อน
ครับเชิญนะครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับโอ้ตุนเสบียงเรียบร้อย
พอลงทะเบียนเราก็จะได้บัตรประจำตัวและขึ้นห้องเรียนบนรถบัส วี ไอ พี ครับ
ทุนสะสมอะไรว่างั้นเถอะ
ก็ตอนนั้นก็เอ่อทำทุกอย่างที่ได้ตังค์อ่ะ
นะ
อ่าครับ
ทีนี้ผมเลยอยากรู้ว่าถ้าเทียบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์พี่คิดว่าอาชีพนี้มันมีกำไรหรือว่ามันทำได้จริงหรือมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไหมได้ให้พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีตังค์เลยผมตอนนั้นเนี่ยเอ่อมีลูกสองคนแล้ว
ครับ
เริ่มมีลูกสองคนเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราต้องจ่ายทุกวัน
ครับ
เพราะก็เลยต้องขายประกันไปด้วยเอ่อทำธุรกิจขายตรงไปด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเอ่อสิ่งที่ที่มันทำให้เกิดแรงบันดาลใจเนี่ยคือผมเห็นผมเห็นว่าเอ๊ะทำไมทรัพย์เนี่ยที่เวลามีคนซื้อไปในราคาที่ต่ำเนี่ยเอ่อผมลืมบอกอีกนิดผมผมทำอาชีพเป็นนายหน้าด้วยตอนนั้นสามอาชีพไปพร้อมๆกันเลย
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาซื้อถูกจังเพราะว่าผมเป็นนายหน้าอยู่ด้วยส่วนใหญ่ผมเจอแต่เจ้าของทรัพย์เนี่ยก็เห็นทีนี้ก็เริ่มจากการเป็นนายหน้าหาคนเข้าประมูลก่อน
ครับ
อ่าของผมที่เริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นนะ
ครับเพราะเงินเขาเย็นแต่คนพวกนี้ไม่มีตังค์ครับต้องปล่อยภายใน สามถึงหก เดือน
ครับ
เต็มที่ช้าที่สุดเชื่อไหมครับทั้งสามท่านผมถามก่อนมาขึ้นสองปีแม้แต่ทรัพย์เดียวในการปล่อยทรัพย์ประมูลส่วนใหญ่ปิด สามถึงหก เดือนเต็มที่ช้าสุดคือหนึ่งปีนะครับ
เราดูแบบนั้นปุ๊บเป็นไงหน้าประมูลไหมฮะ
บนรถบัสเราก็จะเรียนภาคทฤษฎีกันนะครับ
สภาพ
แล้วก็พอถึงหน้างานจริงเราก็ลงสนามดูทรัพย์จริงนะครับ วิเคราะห์ทรัพย์ประมูลทรัพย์จริง
แย่กว่าเยอะแย่กว่าเยอะ
แย่กว่าเยอะเลยครับ
นะครับ
นั่นหลังนั้นที่เราเดินผ่านเมื่อกี้ขวามือเห็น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 ภาพใช่ไหม
โดยโค้ชวี ไอพี โค้ชติ๊กครับ
เห็นไอ้ที่ต้นไม้ขึ้นไหมครับ
เป็นการ
อ่า
รั้วสีเขียวอ่ะ
สัมมนาเวิร์กช็อปที่
น่าสภาพอย่างนั้นเลย
อ่า
รั้วเย่
สัมผัสได้และจับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แค่ครึ่งเดียวดูดีๆนะครับแค่
ต้องได้นะครับกับของ
ไม่ใช่
ครึ่งเดียว
จริงที่ลงปฏิบัติ
แค่
อ่า
จริง
ครึ่งเดียว
อัด
ซึ่งเนี่ยเนี่ยดูบ้านข้างๆอ่าถึงประมาณนี้
หลักสูตรแน่น ปึ๊กนะครับ
ถึงประมาณนี้
แค่ครึ่งเดียวยังราคาเท่า
ตั้งแต่
อยู่ประมาณนี้
ไหร่นะพี่
เจ็ดโมงเช้าถึง
ไม่ไม่อยู่ประมาณนี้
แค่ครึ่งเดียวราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
สี่ทุ่มนะครับ
อ่าคือหลังนี้ถ้ารีโนเวทเสร็จเนี่ยอยู่ประมาณสองล้านหนึ่งสองล้านสอง
สองล้านสอง
ครับขาย
ยี่สิบยี่สิบล้าน
เป็นหลักสูตรที่ดี
ด้านหน้าแล้วรอบ ในบ้านด้านหลัง ผมต่อเติมนะของผม
ปฏิบัติจริงสัมผัสได้จริงนะครับ
ผมถามพี่ติ๊กก่อนว่าพี่ไม่กลัวรั่วไม่กลัวจะต้องไปทำอะไรเยอะเหรอ
เอ่ออยากจะให้ท่านผู้ชมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคร
พี่ตีว่าถ้ารั่วหรือไม่รั่วอะไรยังไงพี่ตีว่าหลังนี้มีไปเท่าไหร่
ประมาณสอังแสน
บ
มือใหม่ก็ชนะพี่ติ๊กได้เหมือนกัน
ก็เริ่มจากมือใหม่ทั้งนั้นเริ่มจาก
เออไม่เกี่ยว
ต้องมีก้าวแรกตลอดนะครับ
ไม่เกี่ยวครับถ้าคุณรู้หลักการ
ครับ
shortcut ที่เขาสอนอย่างนี้แล้วเชื่อไหมครับครั้งที่ก่อนนู้นลูกศิษย์ไปประมูลติดนั่งแข่งกับแกเลย
ครับ
ประมูลทรัพย์เดียวกันแข่งกับแกเลย
ครับ
แกไม่ได้โกรธนะครับถ้าลูกศิษย์ไม่ประมูลแกบอกประชาชนคนอื่นก็มาแข่งอยู่ดี
ของครับอยู่ในกองบังคับคดีสองสามแสนล้าน แล้วอย่างนี้ยังไม่รวมว่าตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยนะ นี่ที่โดนฟรีกอยู่ในประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านยังไม่ได้มีการฟ้องเลย ไอ้แค่ระบบธรรมดาปกติเนี่ย สองสามแสนล้านนะครับ ใช้การเป็นเกมนายหน้าเลย ผมเข้าไปธนาคารนะผมคลิกจากธนาคารนะ ผมเข้าไปคลิกในเว็บของธนาคาร
ผม shortcut ให้สั้นๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรียนเสร็จสองวันนะครับผมบอกได้เลยนะครับไม่เกินสามเดือน
ครับ ครับ
ทนหน่อย ลงทำการบ้านเหนื่อยไม่เกินสามเดือนเพราะอะไรครับ ถ้าลงทำการบ้านประจำประจำไม่เกินสามเดือนต่อไปพอทรัพย์นี้ออกประมูลอยู่เขตนี้อยู่หมู่บ้านนี้ท่านไม่ต้องไปแล้ว เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์รายย่อยรายใหญ่
เจ็ดล้านห้า เจ็ดล้านห้าแต่ว่าเขาเข้าแบงค์เจ็ดล้าน หรือเอาออกให้อยู่เดี๋ยวไปหลังเขา อยากรู้ไหมครับราคาประมูลเท่าไหร่ ปิดอะไรหัวลำโพงออก อยากทราบไหมครับ สองล้านห้าแสนหกหมื่นบาท เจ้าของเดิมเจ้าของเดิม
เราเวิร์กช็อปลงพื้นที่จริง
วิ่งตามผมไปที่สำนักงาน แกมาฟังเลยตอนนี้หนึ่งแสน
วันนี้
ผมเลยขายคืนกับแกห้าล้านห้า
รอบๆบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ห้าล้านห้าในขณะที่ติดราคามาแค่สอง
เริ่มราคาที่สองห้าหกเลย
ทั้ง คอนโด
ไม่มีคนสู้
ทาวน์เฮาส์
ทำไมไม่มีคนสู้ วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะสวรรค์เมตตา
นะครับ แล้วก็โรงงานที่ดิน
เห็นผมความพยายามของผม
ก็จะมีวิทยากรถนัดแต่ละด้านนะครับพาเราไปดู
ยืนมานี่แบบ ไม่บุกรุกนะครับ ไม่บุกรุกครับเพราะเคลียร์ลงตัวเจ้าของหมดแล้ว
เราไปศึกษาเรียนรู้กับ
หมายความว่าเคลียร์กับเจ้าของแล้ว
ของจริง
เคลียร์เจ้าของ
นะครับ
กรณี
หมดแล้ว
เข้มข้นมากครับตามไปดู
ถ้าไม่รู้จักเจ้าของ
ถ้าไม่รู้จักเจ้าของ
กันนะครับ
เข้าไปโจทย์เดิมครับรอกี่วัน
ไม่ถึงรอสิบห้าวัน
อ่า
ผมจะไม่บุกป่านตัดเข้าไปผมจะพยายามเจรจา
ของมีค่า พี่ดูยังไงว่ามีของมีค่า อย่างนี้มันมีค่าเหรอพี่
โอ้มันมีค่ามีค่ามันมีก่อนหน้านี้หนึ่งครับ
ติดป้ายหน้าหลังนี้เลยว่างั้น
ผม อ่าติดเลยกรุณาโทรกลับด่วนที่เบอร์นี้
อ่า อ่า
อ่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
เราเดินทางดูทรัพย์รอบๆบริเวณนะครับจนมาถึงทรัพย์สุดท้ายนะครับอันนี้คือทรัพย์สุดท้าย
อ่ะพื้นที่ยังไงมันเช็คเป็นยังไง
ที่
สั้น อันเนี้ยมันไล่ทิศ
มาดูหน้างานจริงนะครับตอนนี้ก็
ครับ ผมจะมีอยู่ในชีตในในสมุดนั้นหน้าร้อยเลขโฉนด
หกโมงเย็นนะครับหกโมงครึ่งใกล้จะทุ่มแล้วนะครับ
ครับอันหนึ่งก็คือประเภททรัพย์เขาจะเขียนว่าที่ดินว่างเปล่า
เป็นทรัพย์สุดท้ายที่เราจะดู
แต่ทรัพย์จริงๆเป็นที่ดินว่างเปล่าไหมครับ
ก่อนที่เราจะไปทานอาหารเย็นร่วมกันแล้วก็ไปเวิร์กช็อปกันต่อ
ไม่ครับ เราซื้อที่ดินว่างเปล่า
ที่ห้องอาหาร นะครับกว่าจะเลิกวันนี้ก็คงจะดึกนะครับประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ประมูลก็ที่ดินว่างเปล่าแต่ เราได้ไอ้ตัวนี้มาด้วยของแถมครับ สิ่งปลูกมันเป็นหญ้า มันไม่เห็น
มันบังแทบจะไม่เห็นอย่างนี้
ไม่เห็น ครับ ไม่เห็นเลยในรูปยังแทบไม่เห็นเลยฮะ
อ่า
เมื่อกี้อ่าท่านท่านผู้เข้าร่วมบอกว่า นี่รูปมันเหรอ ใช่ นั่นเรารูปมัน แล้วได้แล้วเราก็หยุด
แต่ผมถามคำหนึ่งว่าถ้าจะซื้อทั้งสามอัน
อ่ะ
จะเอาอะไรมาบอกว่าสามอันเราจะไม่ได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้เวลาประมูลก็ควรแลกไปทั้งสามอันถูกไหมถ้าจะเอาทั้ง
อ่ะ หวดไปทั้งสามอันก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราแลกไปป้ายเดียวเกิดป้ายที่หนึ่งทรัพย์ที่หนึ่งแปลงแรกเรา
ซึ่งการการค้นหาทรัพย์เนี่ยมันมีอยู่สองวิธี วิธีที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการค้นโดยกำหนดเงื่อนไขต่าง
ให้ดูบรรยากาศในห้องอาหารที่เราเวิร์กช็อปกันนะครับ ทิ้งท้ายสำหรับ วันแรกในการสัมมนานะครับ และเราจะพบกันใหม่ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมเพื่อไปที่กรมบังคับคดีลงพื้นที่จริงประมูลจริงครับ
ที่ต่อเลยครับ อ่าล่ำลาอย่างเป็นทางการแบงค์พันแบงค์ร้อยอะไรเตรียมเลย
ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้เพื่อจะไม่พลาด ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ทุนสะสมอะไรว่างั้นเถอะ
ก็ตอนนั้นก็ เอ่อทำทุกอย่างที่ได้ตังค์อ่ะ
นะ
อ่าครับ
ทีนี้ผมเลยอยากรู้ว่า ถ้าเทียบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์พี่คิดว่าอาชีพนี้ มันมีกำไรหรือว่ามันทำได้จริงหรือมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างไหม ได้ให้พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีตังค์เลยผมตอนนั้นเนี่ย เอ่อมีลูกสองคนแล้ว
ครับ
เริ่มมีลูกสองคนเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราต้องจ่ายทุกวัน
ครับ
เพราะก็เลยต้องขายประกันไปด้วย เอ่อทำธุรกิจขายตรงไปด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่า เอ่อสิ่งที่ที่มันทำให้เกิดแรงบันดาลใจเนี่ยคือผมเห็นผมเห็นว่าเอ๊ะทำไม ทรัพย์เนี่ยที่เวลามีคนซื้อไปในราคาที่ต่ำเนี่ย เอ่อผมลืมบอกอีกนิดผมผมทำอาชีพเป็นนายหน้าด้วยตอนนั้นสามอาชีพไปพร้อมๆกันเลย
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เอ๊ะทำไมเขาซื้อถูกจัง เพราะว่าผมเป็นนายหน้าอยู่ด้วยส่วนใหญ่ผมเจอแต่เจ้าของทรัพย์เนี่ยก็เห็นทีนี้ก็เริ่มจากการเป็นนายหน้าหาคนเข้าประมูลก่อน
ครับ
อ่าของผมที่เริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นนะ
ครับ
อ่าแล้วก็หลังนั้น
เพราะเพราะไม่มีทุน